เอาละจ้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับใน bestevil นะครับ รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox One Piece Legendary นะคุณผู้ชม อ่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกันทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้ก็มาโชว์ combo กันอีกแล้วนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้โชว์ combo สุดโหด damage แม่งโคตรแรงแล้วก็หนีไม่ได้ด้วยนะ <laughs> กับผลความมืดแล้วก็ผลแมกมาเข้าไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมารีวิวอีก 2 ผลนั่นก็คือตามชื่อคลิปเลยนะผลฟีนิกซ์กับผลเพชรนั่นเอง ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมคงจะสงสัยใช่ไหมว่าผม <laughs> อยู่ที่ไหนนะครับ อยู่บนอะไรหรือว่ายังไง ตอนนี้ผมอยู่บนอากาศครับคุณผู้ชมนะ ถามว่าห้อยตัวได้ไงตรงนี้ แล้วมันไปผูกกับอะไรทำไมได้มันถึงอยู่กลางอากาศได้ <laughs> ใช่ไหมคงจะงงกันใช่ไหม <laughs> ผมไปดูเบื้องหลังครับตอนนี้ <laughs> อันนี้คือเบื้องหลังการถ่ายทำแล้วคุณผู้ชมนะ เป็นการสลิงตัวลอยลงมานะครับจากบนท้องฟ้านะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้พลังบินแต่อย่างใดนะครับกำลังถูกตึงด้วยเส้นด้ายอะไรถูกแล้วนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังก็คือ ด้ายเส้นเนี้ยต่อกับคนนี้ Morning Mouse นะครับ แล้วก็ Morning Mouse ก็โยงขึ้นไปอีกต่อกับDemon Slayer แล้วก็ ต่อไอ้พวกเนี้ย Demon ก็ต่อกับลูกแก้วครับคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ก็คือลูกแก้วนี้มันเป็นกรงนกที่มัน bug นะครับที่มันยุบไม่เต็มที่นะครับทำให้มันไม่หายไปนะ อันนี้คือกรงนกคือพลังของDemon Slayer นะคุณผู้ชมนะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่บนกลางอากาศนะครับ <laughs> ห้อยตัวอย่างกับสไปเดอร์แมน <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจของเรากันดีกว่าฆ่าตัวตาย เอ้ยปีกถอดปีก <laughs> ล่างเลยแล้วว่า โอ้มาแต่ล่างปีกไม่ตามมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามารีวิวผลปีศาจของเรากันเลยเฮ้ยคนนี้ใส่ชุดดำๆเหมือนจะเป็นนักฆ่าหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่โอเคครับเดี๋ยวรอพวกเขาลงกันมาก่อนน่าจะลงมาแล้วนะครับ ยังห้อยตัวอีก <laughs> ลงกันมาได้แล้ว ยังมีคนห้อยตัวคุณผู้ชมไม่ลงกันมาทีเดียวนะโอเคผมอธิบาย skill กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผู้ชมก็2ผลปีศาจนี้เป็นผลที่ผมไม่เคยรีวิวใน channel ของผมมาก่อนนะก็เป็นผลปีศาจใหม่สำหรับ channel ของผมเลยแล้วกันนะผลฟีนิกซ์ก็ไม่เคยอัดคลิปแบบเดี่ยวๆผลเพชรก็เหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ก็ถือโอกาสนะครับรีวิวสองผลนะครับสองผลปีศาจไปพร้อมๆกันเลยนะครับนั่นก็คือ Demon Fruit กับ Phoenix Fruit นะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ Demon Fruit กันก่อนแล้วกันนะครับ Demon Fruit ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2 skill skill แรกนะครับเป็นการเรียกดาบออกมาก็ใช้ค่าซอสนะครับที่50นะครับถึงจะเรียกออกมาได้ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นตามค่าซอสนั่นเอง ส่วนต่อมาครับผม skill ที่2นะครับ skill Demon Body นะครับแล้วก็ใช้ <laughs> ค่า Defense อยู่ที่20นะครับยิ่ง Defense เยอะก็จะยิ่งเขาเรียกอะไรลด damage ได้เยอะขึ้นนะครับ skill นี้ก็เป็น skill ที่โกงมากเลย skill ที่ช่วยให้ตัวเราถึกขึ้นคุณผู้ชมลด damage ไป เยอะเลยเยอะเลยอ่ะคุณผู้ชมนะ ให้ผมเดาก็คือถ้าเกิดว่าค่า defense เต็มนะครับ น่าจะลด damage ไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เพราะตอนนี้ได้พิสูจน์มาแล้วก็คือมันลดไป 40% เองนะ 40% อาจจะตามเนี้ย ค่า defense ของเขาของน้องก็อดเกมแล้วก็ขอบคุณ ID ด้วยนะครับ เนี่ยค่า defense เขา 400 ใช่ไหมก็ลดไปประมาณ 40 นะครับ ประมาณนั้น ต่อมาผมผลฟีนิกซ์นะครับ เดี๋ยวโชว์ skill ผลเพชรก่อนแล้วกัน กด Z นะครับ นี่จะเป็นการเรียกดาบเพชรออกมานะครับ ไม่มีคนยิงผมว่ะนะโอเค แล้วก็กด X ครับผมจะเป็นการเคลือบร่างกายแล้วกลายเป็นเพชรนะครับ แข็งแกร่งดุจหินผา เดี๋ยวดิเพชรมันแข็งกว่าหินอีกจะไปแข็ง <laughs> แต่มันจะไปกลายเป็นหินทำไมเนี่ย เป็นเพชรเนี่ยดีแล้วนะ <laughs> ตัดไม่ขาด วิธีจะตัดเพชรให้ขาดคุณผู้ชมคุณต้องใช้เพชรตัดเพชรนะครับ บอกเลยว่าเพชรเป็นอัญมณีที่ แข็งมากนะคุณผู้ชมเอาไปทุบหัวเพื่อนในหัวแตกได้เลยนะครับ โอเคครับผลฟีนิกซ์นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2 skill นะครับก็ไอ้2ผลนี้เหมือน skill จะแบบน้อยแต่ว่าความโหดระดับประการเลยนะ skill แรกของผลฟีนิกซ์นะครับ skill Fly นะครับใช้ในการบินนะครับจะมีปีกออกมาเหมือนเมื่อกี้ เราก็สามารถบินไปไหนได้แบบคล่องแคล่วเลยนะครับบินไวมากแต่มีจุด bug นิดหน่อยก็คือเวลาเรามีปีกอะคุณผู้ชมมันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเองเหมือนว่ามันจะ bug นิดนึง แต่ว่าบินเร็วมากนะ ก็ใช้ค่า melee ทั้ง2 skill เลยนะครับ skill ที่2นะครับ skill ซัว ซัวซัวซอซออะไรประมาณนั้นแหละ <laughs> นะก็ skill นี้ เป็น skill เรียกปีกอีกเหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่เขาเรียกยังไงอะ มันจะคล้ายๆกับการบินนะครับแต่ว่า เราสามารถบินเหนือน้ำได้คุณผู้ชมเหมือนเรากด skill ซอเนี่ย นะคุณผู้ชม skill ซัวเนี่ย <laughs> จะซัวหรือซอช่างมันเถอะ เวลาเราบินอยู่เหนือน้ำคุณผู้ชมทำให้เราไม่ตกน้ำบินยังไงก็ไม่ตกอ่ะคุณผู้ชมนะถ้าเรากด skill นี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมมาลอง skill บินอันแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะอันนี้คือ skill มีปีกนะเห็นไหมคุณผู้ชมดูดีนะมันกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะอันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ <laughs> มันไปเองของมัน <laughs> เหมือนว่าปีกมันกระพือแล้วมันก็ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูความไวคุณผู้ชมดูความไวนะ ไวเปล่าไวเปล่าบอกเลยว่าไวมากเลยครับนะความไวผลฟีนิกซ์ของแบบ Legendary นะคุณผู้ชมนะมันไม่ธรรมดาจริงๆ โอเค ครับผู้ชมเดี๋ยวก็มาดู skill ที่2ของผลฟีนิกซ์นะครับ skill เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อนแล้วกันอันนี้คือ skill แรก skill แรกเห็นไหมดำน้ำลงน้ำได้เลือดลดเกือบตายเดี๋ยวมาดู skill 2นะครับ ปึ๊บเปิดครับนี่ครับตอนนี้ผมเปิด skill 2นะอันนี้ไม่ใช่ skill แรกนะ ส่วนร่างกายที่คุณผู้ชมเห็นว่าเป็นไฟสีฟ้าขึ้นมาอันนี้ไม่เกี่ยวกับ skill 2แต่อย่างใดมันเป็นการรีเลือดนะคุณผู้ชม ระหว่างที่เลือดเราลดเนี่ยมันจะทำการรีเลือดอัตโนมัตินะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นออร่าไฟฟ้าๆนะครับบ่งบอกว่าเรากำลัง ได้รับการฟื้นฟูเลือดจากผลฟีนิกซ์อยู่นะอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น skill เนี่ยคุณผู้ชม skill ที่2นะครับ skill ที่2ก็จะบินเหนือน้ำนะถ้าเกิดตรงนั้นเป็นน้ำแต่ถ้าไม่ใช่น้ำมันก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมมันจะ ยืนอยู่เหนือพื้นนิดนึงอ่ะยืนอยู่เหนือพื้นประมาณ1 เมตรอ่ะคุณผู้ชมเนี่ย แล้วคือ มันบินไม่ได้นะตอนนี้คือมันบินไม่ได้ เห็นไหมเห็นไหมตอนนี้คือผมพยายามจะบินขึ้นมันบินไม่ได้นะครับแต่ว่าเราสามารถกระโดดได้ซึ่งมันกระโดดสูงมากคุณผู้ชมดู อย่างกับผลเด้งดึงเด้งดึงนะครับ <laughs> ดึงดึง ตึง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  มันดูสนุกมากเลยนะผลฟีนิกซ์ <laughs> ดูนะดูดิเหมือนมันกำลังล่อนอยู่ใน คือล่อนแบบต่ำๆอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยล่อนไปแว้ว เนี่ยตอนนี้ผมพยายามจะดำลงน้ำนะคุณผู้ชมเห็นจอผมไหม มันไม่ลงคุณผู้ชมดูดิมันไม่ลง อันนี้ก็คือการตกน้ำได้เหมือนเวลา คุณโดนอะไรอะ เหมือนเวลาคุณบินอยู่กลางอากาศเดี๋ยวผมโชว์ combo ให้ดูแล้วกัน เปลี่ยนเป็นอันนี้เป็นแบบ skill แรกก่อนนะบินแล้วก็ กด G ครับผมว้าวเห็นไหมเห็นไหมอันนี้เป็นการโชว์ step นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเราลองมาแบบไวๆดูนะ เกือบตกนะครับแต่ไม่ตกนะครับพอเรากด skill G ทันนะครับประมาณนี้ถ้าเกิดว่าลงน้ำไปแล้วล่ะมันจะเป็นยังไงลองดูนะ ลงน้ำไปแล้วมันก็จะอ้าว <laughs> ตาย <laughs> ชิบหาย เมื่อกี้ผมกดแล้วนะเหมือนมันจะไม่ติดนะคุณผู้ชมนะอันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับผลฟีนิกซ์นะเดี๋ยวเรามาดู combo สุดโหดกันเดี๋ยวเรียกน้องๆมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรียกน้องๆมาช่วยทำการตีเพื่อให้เกิด damage นะครับจะได้รู้นะครับว่าผลฟีนิกซ์กับผล Diamond เนี่ยเมื่อคู่กันแล้วคุณผู้ชมบอกเลยว่าถึกมาก ถึกมากมันผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน ถึกที่สุดหรือเปล่านะในบรรดาจับคู่ผลปีศาจ2ผลเนี่ย อาจจะมีอะไรที่มันจับคู่กับผลเพชรแล้วมันถึกมากกว่านี้ก็มีนะก็อาจจะมี ไม่รู้ผลอะไรเหมือนกันถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะในความคิดของคุณอะ แต่ผมว่าตอนนี้คือถ้าเกิดเน้นแบบจู่โจม กรีน ถ้าเกิดเน้นแบบจู่โจมไปด้วยแล้วก็ถึกด้วยเนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยว่าฟีนิกซ์กับ Diamond ถือว่า work มากคุณผู้ชมครับถึกมากเลยนะเรียกว่าถึกที่สุดเลยก็ว่าได้แบบสู้ได้ด้วย แบบไม่ใช่ยืนรับ damage อย่างเดียวคือสู้ได้ด้วยนั่นก็คือเราบินแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราเปิด เนี่ย Diamond Body นะครับแล้วก็เอาดาบมาด้วยแล้วก็แบบเคลือบอาคีอะไรอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม อันนี้คือแบบความชุดไงแล้วเราก็แบบไปปุ๊บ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 แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะก็จะสามารถฆ่าคนได้แต่คุณผู้ชมดูไม่ทันนะครับก็ไม่ต้องดู คุณ <laughs> ผู้ชมใช้จิตสัมผัสเอานะครับว่าผมตีเขาโดนหรือไม่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมตีโดนไหม <laughs> เหมือนจะไม่โดนนะครับ เนี่ยหรือว่าเป็นแบบนี้ก็ได้นะซิกแซกแบบเมื่อกี้มันจะโดนยากนิดนึงให้คุณผู้ชมมาแบบเนี้ยพุ่งมาแบบตรงๆแบบนี้แล้วก็ตี เนี่ยถ้าเกิดว่าอ่ะสมมุติว่าคุณรำคาญนะว่ามันตีไม่โดนสักทีก็เข้าไปใกล้ๆแบบนี้แล้วก็ตีแม่งเลยครับไม่ต้องสนใจไม่ต้องแคร์อะไรทั้งสิ้นนะตีแม่งเลยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ <laughs> ตีไปเลยตีไปเลยแล้วถ้าเกิดว่าเขาสวนกลับมาเนี่ยเขาใช้ skill ใส่คุณเนี่ย คุณก็บินออกมาในระยะที่มันห่างนะครับเนี่ยบินออกมาแบบนี้เพื่อรีเลือดนะครับเพราะว่าผลฟีนิกซ์ อีกอย่างนึงก็คือผลฟีนิกซ์มันมี skill ติดตัวนะครับนั่นก็คือ skill รีเลือดไวนะครับ รีเลือดไวมากรีเลือดไวกว่าคนธรรมดานะครับมันไม่ได้บอกในรายละเอียด Devil Fruit นะครับนะแต่ว่าคนที่กินผลฟีนิกซ์เนี่ยก็จะได้รับทุกคนนะครับการรีเลือดไวนะก็คือเป็นออร่า ไฟสีฟ้าๆนั่นเองนะตอนเลือดเราลดนะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกันมาเห็นไหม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 คุณผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะครับ เนี่ย ตอนเราเลือดลดมันก็จะทำการรีเลือดจนเต็มนะครับแบบไวโคตรไวโคตรนะผมถึงได้บอกไงว่า ผลฟีนิกซ์กับผล Diamond มันเป็นอะไรที่โกงมากถึกที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมให้น้องเขา ลอง damage กับผมนะครับมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง คุณผู้ชมเห็นไหมตอนนี้นะครับ damage ที่ผมโดนนะครับ600 600นะครับ600 600 600มันเริ่มลดเรื่อยๆแล้วคุณผู้ชมดูนะ อันนี้ถ้าเกิดผมเดินออกมา ผลฟีนิกซ์ก็จะทำการรีไปเรื่อยๆตามภาษาของมันนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับอัตโนมัติอัตโนมัตินะครับ ต่อมานะครับ เมื่อกี้ผมรับ damage ไป600ใช่ไหมทีนี้ลองเปิดร่างกายเพชรดูนะครับ แอดโอเค <laughs> กูย่อสักขนาดนี้นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมก็จะเหลือ393นะส่วนของบางคนนะครับที่เขาค่าพลังโจมตีน้อยๆก็จะเหลือ0เลยนะครับ รู้ไหมทำไม เพราะว่าผลเพชรเนี่ยมันจะลด damage 40% ครับผมเวลาเราเปิดDemon Body นะครับ ลด damage 40% ถ้าเกิดค่า Defense ตันนะครับผมก็คิดว่าผมจะคาดเดานะน่าจะลดไปถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับคือเพื่อนทำ damage มาเท่าไหร่ลดไปครึ่งหนึ่งอ่ะนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าผลเพชรมันไร้เทียมทานจนไม่ตายนะคุณผู้ชมไม่ใช่นะคือมันตายเหมือนกันแต่ว่า มันตายเหมือนกันแต่ว่ามันถึกขึ้นไงมันตายยากขึ้นนะเนี่ยดูดิ แล้วยิ่งผลฟีนิกซ์มันก็รีเลือดอยู่แล้วเห็นไหมมันพยายามจะเพิ่มเลือดนะครับ คงไม่มีใครแบบเวลาสู้กับเพื่อนคงจะยืนให้เพื่อนตีอยู่แบบนั้นไม่ใช่นะครับ <laughs> มันไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่าการต่อสู้มันเรียกว่ากระสอบทรายนะครับอันนั้นอ่ะ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสู้ใช่ไหมเราก็จะบิงบิงแล้วก็ตีตีบิงบิงตีตี บอกเลยว่ายิ่งยื้อนานเท่าไหร่ <laughs> เรายิ่งได้เปรียบนะครับเพราะว่าเรารีเลือดไวนะแล้วก็ damage น้อยลง ซับ bestevil ซับ <laughs> เขารู้หรือเปล่าเนี่ยว่าผมกำลังอัดคลิปอยู่ตีซะเลยอุ้ยผลไฟฟ้าว่ะ เอาเรื่องว่ะอ่ะเคลือบฮาคิแอด ถ้าเกิดว่าเคลือบฮาคิคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไง คุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าพวกเขาเคลือบฮาคินะครับ คุณผู้ชมดูนะ ถ้าเกิดว่าพวกเขาเคลือบฮาคินะ ผมบอกได้คำเดียวว่า ไม่รอดครับบอกเลยว่าไม่รอดนะครับใครไม่รอดผมนี่แหละไม่รอด <laughs> นะ ก็ damage ที่รับจากฮาคิก็หาร2ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมลองปิดดูนะ โอเคผมปิดไอ เพชร body ก่อนฮาคิแอด โอเคจบดิ ได้ไหม1,200 1,200 1,200นะ ก็ลด damage ไป 40% อีกเหมือนกันนะครับนะ ก็ไม่ได้ต่างกันมาก นั่นแหละอันนี้คือความโหดความโกงที่แท้ true ของผล Diamond กับผล Phoenix นะครับคือได้ความถึกจากผลเพชรมาแล้วก็ได้รีเลือดเร็วจากผล Phoenix มานะครับอันนี้แหละความโกงของมัน แล้วก็ได้ความบินไวของผล Phoenix มาด้วยนะแล้วก็แถมดาบของ Diamond มาด้วยนะครับเป็นอะไรที่โคตรโกงนะครับแล้วก็นี่ครับเวลาเคลือบฮาคิ ปีกของมันก็จะกลายเป็นสีม่วงแบบนี้นะสำหรับผล Phoenix นะ แล้วก็หมุนแบบ โอ้ยสบายใจ ทำไมมันดูฟินยังไงไม่รู้ว่าตอนมันบินแบบเอียงข้างอ่ะคุณผู้ชมดูมันกำลังว่ายน้ำแล้วหมุนไปหมุนมา คือฟินมากนะครับเอ้ยพีมาสร้างลูกแก้วอีกแล้วเนี่ย โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการสู้ อ่ะ เดี๋ยวผมบอกพวกเขาก่อนนะครับ สู้สู้สู้ 3 2 1ผมพิมพ์หนึ่งยังเนี่ย <laughs> โอเคสู้กันครับตอนนี้สู้กันครับมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมพยายามจะเข้าไปใกล้ๆเลยครับให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ได้โจมตีเขาอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเลือดใกล้หมดนะครับเนี่ยมีคนตายครับผู้ชมไม่รู้ฝีมือผมหรือเปล่า น่าจะใช่แล้วแหละผมว่าใช่แล้วแหละ โอ้ยผลบอมฟุตมันอลังการจริงวะนี่ครับคนนี้ก็ตายยังไม่ตายใช่ไหมตายซะเรียบร้อยครับตายไปอีกหนึ่งครับนี่ครับคุณผู้ชมผลฟีนิกซ์มันก็จะทำ <laughs> มันจะบินเองด้วยนะไอ้ตกแล้ว <laughs> ผมบินลงไปใต้สะพานทำเพื่อ คนนี้ต้องตายครับคนนี้ต้องตายครับเราเล็งไว้แล้วครับเป้าหมายของเรานะครับบอมฟุตใช่ไหมบอมฟุตใช่ไหมบอกเลยครับไม่รอดไม่รอดนะไม่รอดนะรอดไหมรอดไหม ต้องไม่รอดแหละบอกเลยว่าไม่รอดอ่ะไม่รอดอ่ะ มันบินยากนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันบินเองเรียบร้อยครับตายไปอีกหนึ่งครับพีเหมอพีเหมอพีมาดิ ตีหมอสเลเยอร์ <laughs> ใช้กรงนกเลยครับตอนนี้พิมพ์ใช้กรงนกแล้วนะ เราออกอย่างนี้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับเราจะยืนสู้เลยมา บอกเลยว่าความถึกของเรามันระดับพระกาฬมาเรายอมยืนสู้เลย ก็เอา ผลบอมฟุตเหรอบอมเหรอ สู้ครับผมสู้แบบขาดใจก็ได้มาเราค่อยบินหนีเอานะค่อยไปรีเลือดได้ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาของเราไม่ใช่ปัญหาของเราบินหนีกระโดดหนีพี่มานี่มานี่ไปไหน ไปไหนเอ้ยติดติดติดไม่เป็นไรครับผลฟีนิกซ์บอกเลยว่ามันผลฟีนิกซ์มีความสามารถอย่างไรก็คือมันสามารถ bug เข้าออกโดมหรือว่าอะไรที่มันเป็นไอ้พวกกักขังได้อะคือโกงมากอะแม่ง ผลฟีนิกซ์เนี่ยเกลียนมากพิมพ์อยู่ไหนพิมพ์อยู่ไหนต้องฆ่าพิมพ์ก่อนครับตอนนี้คือผลฟีนิกซ์มันบินไวมากนะใครเวียนหัวก็ไม่ <laughs> ใครเวียนหัวก็ไม่ต้องแปลกใจไปเลยครับ อยู่ไหนว่าพิมพ์หายนี่ครับอยู่นี่พิมพ์อยู่นี่พิมพ์อยู่นี่ เอ้ยบินไวแล้วมันบินเองด้วยนะคุณผู้ชมผมเริ่มเวียนหัวเองนะตอนเนี้ย เอ้ามีคนฆ่าพิมพ์นะครับตายเรียบร้อยใครมันกำลังบินไอคนนี้แน่เลยเนี่ยไอบอมฟุตเนี่ย มาดิครับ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 มาเลยก็มาดิครับเล็งยากหน่อยนะ มุมมองนี้ดีกว่า ถ้าอันนี้เราจะต้องเล็งกับไอเนี้ย ตายไหม โดนไหมเนี่ย คุณผู้ชม <laughs> ชิบหาย คือมันจะเล่นยากนิดนึงนะไอ้ผลเนี่ยตาย บอกเลยว่าตายเข้ามาดิ ก็มาดิครับมาดิครับไล่ตีก็ได้นะคุณผู้ชมนะเราไม่ต้องเกรงกลัวใครทั้งสิ้นเอาตกลงน้ำ <laughs> ฆ่าตัวตายไอ้บ้าเฮ้ยโดนได้เหรอบอกเลยว่าโดนได้ก็ไม่กลัวโดนได้ก็ไม่กลัวเอาดิเอาดิ ดิ้นดิ้นไปเดี๋ยวก็หลุดนะครับผมคิดว่ามันคงจะหลุดนะ ดิ้นไปเรื่อยๆก่อนครับดิ้นไปเรื่อยๆต้องหลุดต้องหลุดอ่ะโอเคครับหลุดแล้วนะครับเส้นได้หลุดมาใช่ไหม บินใหม่บินใหม่โอ้หัวขาดอ๋อ <laughs> ชิบหายหัวกระเด็น <laughs> ผู้หาด้วยความเร็วของมันนะครับเหมือนว่ามันพยายามจะดิ้นออกจากได้นะครับแล้วก็ เมื่อกี้โดนฆ่าไหมไม่แน่ใจ <laughs> หรือว่าเราบินจนหัวขาดนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นความโหดนะบอกเลยว่าอยู่ในสมรภูมิได้นานมากอ่ะได้นานมากเลย เรียกได้ว่านานมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดร่างเพชรก่อนมาเอาดีครับเอาดีครับระหว่างนี้ผลฟีนิกซ์ก็รีเลือดให้เรานะครับ เนี่ยระหว่างนี้เราก็บินรอบเกาะสักเที่ยวนะครับเพื่อให้เลือดเรารีนะครับเพื่อที่จะพร้อมสู้ในแมตช์ต่อไปนะครับโอเคครับนี่พร้อมแล้วเนี่ยเห็นไหมพร้อมแล้วไหม พยายามจะใช้พลังใช่ไหมใช้พลังผมต้องเคลือบฮาคิด้วยคุณผู้ชมไม่งั้นตีพวกเขาไม่เข้านะครับ เมื่อกี้ผมเปิดฮาคิยังเนี่ยเปิดแล้วใช่ไหมนี่ครับพิมพ์โดนดีแน่พิมพ์ <laughs> ลงไปกิ้งอ่ะลงไปกิ้งอ่ะลงไปนอนเหรอ ลงไปนอนเหรอลงไปนอนแบบนี้ก็โดนเดะโดนเดะโดนเดะเอ้ยโดนอ๋อนี่ไง <laughs> เมื่อกี้มันไม่ใช่ใครฆ่าผมอ่ะคือผมลงไปบักใต้ดินเนี่ยแล้วหัวขาดตายนะครับจบแล้ว <laughs> ส่วนมากก็จะเกิดเขาเรียกอะไรปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะถ้าเกิดว่าเราจะตายอ่ะ ส่วนมากจะไม่ค่อยตายกับคนนะครับถ้าเกิดเราเล่นดีๆเราจะตายกับที่เราเนี่ย <laughs> โดนอะไรสักอย่างเนี่ยโดนความบั๊ก ของผลได้หรือว่า บั๊กตก map อะไรอย่างเงี้ย <laughs> กระเด้งกระดอนนะครับ หัวขาดตายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ใส่ที่เราจะตายได้นะโอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะหวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบกันนะครับสำหรับ combo นี้นะบอกเลยว่าถึกมากใครชอบ combo นี้ก็ลองไปหาผลฟีนิกซ์กับผลเพชรมาลองกินกันดูนะครับนะก็แนะนำเลยผมแนะนำเลยนะสำหรับสายโจมตีก็ลองผล แมกมากับความมืดได้นะครับที่ผมรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับใครยังไม่ดูก็สามารถกลับไปดูได้นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสุดท้ายนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับนะขอให้เจอผลปีศาจดีๆกันนะครับขอให้เจอกล่องทองนะขอให้แซมให้เข็มทิศดีๆกับคุณนะครับ <laughs> อันนี้อวยพรอวยพรนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนบายบอกเลยว่าแค่นี้มันตึงเราไม่ได้นะมันตึงเราไม่ได้มันตึงเราไม่ได้แต่มันก็ตึงได้อยู่นะ <laughs> ตอนนี้ผมเหมือนเป็นสัตว์หายากอ่ะแล้วโดนตึงเอาไว้นะครับเพื่อทำการชำแหละศึกษาและทดลองของนักวิทยาศาสตร์โง่ๆแกใช่ไหมนักวิทยาศาสตร์เอา <laughs> เข้ามาตายคุณผู้ชมดูดิถึงแม้ว่าเขาจะตึงผมได้นะแต่เขาก็ฆ่าผมไม่ได้นะเอาดิปล่อยไปดิ skill อะปล่อยมาดิปล่อยไปดิเอ้ปล่อยไปดิปล่อยมา <laughs> good combo <laughs> ฆ่าไม่ตายไงฆ่าไม่ตายไงถ้าไม่รีบเร่งลงมือบอกเลยว่าฆ่าไม่ตายไงเราลอง skill นี้บ้างนะครับ skill กระโดดกระเด้งกระดอนจะอยู่อีกนานไหมเนี่ยสภาพนี้ <laughs> น่าจะอยู่อีกนานนะครับถ้าเราไม่ฆ่าตัวตายนะโอเคครับไปแล้วโอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วมาดิครับหลุดแล้วอย่างนี้ก็สวยคุณจะมาดูมันบินเองดิ